จำเลยปีศาจตอนที่สี่สิบสาม จี้อินเหอเดินผ่านป่าไปหยุดอยู่ตรงเนินเขาเล็กๆแห่งหนึ่ง แสงแดดสาดส่องลงบนร่างของนาง หลังจากทอดตามองนิ่งๆอยู่ครู่หนึ่งนางก็หันกลับมามองฉางอี้ที่ยังยืนอยู่ด้านล่างแล้วตะโกนเรียกด้วยความตื่นเต้นเหมือนเด็กๆ ฉางอี้ ฉางอี้รีบมาเร็ว ฉางอี้ไม่เคยเห็นจี้อินเหอที่มีชีวิตชีวาเช่นนี้มาก่อนเลยตอนอยู่ในหุบเขาบัญชาปีศาจหรือจะพูดว่าอยู่ในค่ายกลสิบทิศจี้อินเหอที่เขาเห็นเป็นคนที่เงียบขรึมมาก บางครั้งนางอาจจะแสดงความเอาแต่ใจออกมาบ้างแต่นางไม่เคยปลดปล่อยตัวเองอย่างแท้จริงมาก่อน เมื่อเหมือนตอนนี้ที่นางกำลังกระโดดโลดเต้นอยู่บนเนินเขา เจ้าดูสิ เจ้าดูสิ นางชี้ไปยังบริเวณที่ไกลออกไป ฉางอี้เดินขึ้นไปบนเนินพลางทอดมองตาลงไปบ้าง ตรงหน้าเขาก็คือทิวเขาสูงๆต่ำๆทอดยาวสุดลูกหูลูกตา ไม่รู้ไกลกี่พันลี้ไกลออกไปยังมีภูเขาสูงเสียดฟ้าภาพที่เห็นทำให้ฉางอี้อดตะลึงงันไม่ได้ เมื่ออยู่ต่อหน้าธรรมชาติอันยิ่งใหญ่ไม่ว่าจะผลได้ผลเสียหรือแผนการใดๆก็เหมือนจะไม่สำคัญอีกแล้ว จี้อินเหอเหม่อมองภาพตรงหน้าก่อนเอ่ยด้วยริมฝีปากสั่นระริกแผ่นดินตรงนี้งดงามมากใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกันว่าถามเขาหรือถามตัวเอง ฉางอี้หันไปมองใบหน้าด้านข้างของนาง นางยืนอยู่ตรงนั้นเงียบๆ แต่ดวงตากลับทอดมองไปไกลทั้งแววตาและมุมปากต่างสั่นระริกบ่งบอกให้รู้ว่านางกำลังตื่นเต้นมากจนเกือบจะควบคุมอารมณ์ไม่ได้นางเหมือนนางเหมือนคิดจะใช้ดวงตาสลักภาพทิวทัศน์ตรงหน้าเอาไว้ในสมอง ฉางอี้มองนางพลางตอบว่าสวยมาก ใช่อะ จี้อินเหอพูดข้าไม่ชอบโลกมนุษย์แต่ดูเหมือนจะชอบขุนเขาและแม่น้ำอันกว้างใหญ่ไพศาลมาก พูดจบจี้อินเหอเหมือนจะนึกอะไรขึ้นมาได้นางเบือนหน้ามาสบตากับฉางอี้จากนั้นก็ถอยหลังไปสองก้าวเว้นระยะห่างจากเขาพลางกวาดตามองเขา ฉางอี้ไม่เข้าใจทำไมเหรอเจ้าก็เหมือนกันเหมือนกันเรื่องอะไร เหมือนกับขุนเขาและแม่น้ำเหล่านี้ทำให้คนรู้สึกชอบอย่างไรเล่าฉางอี้ชะงักมองจี้อินเหอที่ยิ้มจนตาหยีแล้วไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมจู่ๆเขาก็รู้สึกว่าตัวเองไม่กล้ามองรอยยิ้มของนางตรงๆ ฉางอี้เบือนหน้าไปมองภูเขาและก้อนเมฆอยู่ไกลออกไปแทนไม่กล้าหันไปมองหน้านางอีกแต่มองภูเขามองก้อนเมฆแล้วสุดท้ายเขาก็อดหันกลับไปมองนางไม่ได้อย่าพูดแบบนี้อีกนะ ทำไมล่ะจะทำให้คนอื่นเข้าใจผิดได้เข้าใจผิดเรื่องอะไรเหรอจี้อินเหอยิ้มไม่ยอมเลิกราง่ายๆฉางอี้จ้องมองนางตรงๆตอบพลางตอบว่าเข้าใจผิดว่าเจ้าชอบข้านั่นก็ไม่ถือว่าเข้าใจผิดนะฉางอี้ชะงักไปอีกรอบเจ้าชอบข้าหรือใช่อะชอบนิสัยกับใบหน้าที่งดงามไร้ที่ติของเจ้าฉางอี้นิ่งคิดอยู่ครู่หนึ่งแบบนี้นี่เองถ้าเพราะสาเหตุนี้ก็สมควรแล้วช่างเป็นปีศาจเงือกมั่นใจตัวเองจริงๆ จี้อินเหอหัวเราะผ่านไปครู่ใหญ่ถึงหยุดหัวเราะได้ฉางอี้เจ้ารู้ไหมว่าเจ้าเหมือนอะไรฉางอี้ก้มลงมองตัวเองเหมือนมนุษย์จากมุมมองของฉางอี้เขาไม่ได้พูดแดกดันเพราะตอนนี้ปีศาจเงือกฉางอี้เหมือนมนุษย์จริงๆจี้อินเหอส่ายหน้าเจ้าเหมือนเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งความดีงามทั้งหมดที่มนุษย์คาดหวังล้วนอยู่ในตัวเจ้าทั้งความเที่ยงธรรมความอดทนความอ่อนโยนความแข็งแกร่งเจ้าเหมือนกับเรื่องเล่าที่แสนงดงามในตำนานเรื่องหนึ่ง พูดถึงตรงนี้จี้เหอก็นิ่งเงียบไปฉางอี้รออยู่ครู่หนึ่งถึงได้ถามว่าข้าเหมือนกับเรื่องเล่าแล้วอย่างไรต่อเหรอในตอนนั้นเองเสียงแม่ทัพน้อยเกราะดำกำลังมาจากด้านล่างนี่ไปได้แล้วจี้เหอหันกลับไปมองเห็นจีเฉิงอีกับจูหลิงกำลังเดินมาพร้อมทหารหลายคนนางหันมากลับไปมองฉางอี้ไปกันเถอะฉางอี้พยักหน้านั้นก็เดินลงจากเนินเขาโดยไม่สนใจเรื่องที่พูดค้างอยู่อีก จี้อินเหอมองแผ่นหลังของฉางอี้พลางเดินตามคนอื่นๆลงจากเนินเขานางเดินผ่านป่าก้าวข้ามรั้วได้เข้าไปในจุดพักม้าและก้าวออกไปด้านนอกแต่ก่อนขึ้นไปนั่งบนรถม้านางหยุดชะงักเล็กน้อยก่อนหันพูดกับจีเชิงอีโดยไม่สนใจจูหลิง ตอนบ่ายเปลี่ยนให้ข้าไปขี่ม้าท่านได้ไหมจูหลิงยังไม่ทันได้ปฏิเสธ จีเชิงอีก็ยิ้มพลางพยักหน้าเสียก่อนได้จูหลิงไม่พอใจมากท่านรับปากนางทำไมผู้บัญชาการปีศาจไม่ใช่ออกมานอกภูเขาได้ง่ายๆแค่เปลี่ยนจากนั่งรถไปขี่ม้าทำไมจะไม่ได้เล่า จูหลิงเบ๊ปากถ้าอย่างนั้นท่านก็มานั่งกับข้าไม่นั่งพูดจบจีเชิงอีก้าวไปนั่งบนรถม้าของฉางอี้โดยไม่สนใจจูหลิงอีกฉางอี้เหลือบมองจีอินเหอแวบหนึ่ง จี้อินเหอแวบหนึ่งจากนั้นก้าวขึ้นไปบนรถม้าโดยไม่ได้พูดอะไรจี้อินเหอมอขี่ม้าจีเชิงอีออกเดินทางนางกวาดตามองทิศทัศน์ที่ห่างไกลออกไปเห็นผู้คนเดินทางผ่านไปมามองด้วยสายตาอยากรู้อยากเห็นจี้อินเหอก็ส่งยิ้มกลับไปให้ม้าของนางเดินอยู่ข้างๆรถม้าของฉางอี้ ม่านหน้าต่างรถถูกลมพัดเบาๆนางมองจากนอกจากมองทิวทัศน์และคนเดินผ่านไปผ่านมาจีนเหยยังคอยสังเกตสถานการณ์ภายในรถมาด้วยจีเชิงอีกับฉางอี้แยกกันนั่งอยู่คนละฝั่งฉางอี้หลับตานิ่งไม่พูดอะไรแต่จีเชิงอีดูเหมือนจะสนใจในตัวเขาอยู่บ้างหลังจากพิจารณามองเขาอยู่นานจีเชิงอีก็อดถามไม่ได้ว่านิสัยเงือกมีนิสัยดื้อรั้นหัวแข็งยอมหักไม่ยอมงอบนโลกนี้แทบจะไม่มีปีศาจเงือกตนไหนถูกปราบพยศมาก่อน ที่แท้ผู้บัญชาการปีศาจคนนั้นทำอะไรกันแน่เจ้าถึงยอมศิโรราบเช่นนี้จี้เหอแอบมองผ่านม่านเข้าไปแต่ก็มองเห็นเพียงแค่มือของฉางอี้วางอยู่บนตักไม่เห็นสีหน้าของเขา นางไม่ได้ปราบพยศข้าข้าเองก็ไม่ได้ยอมศิโรราบหนอ จีเฉิงอียิ้มบางถ้าอย่างนั้นมรถของข้าคงต้องย้อนกลับภูเขาบัญชาปีศาจแล้วสินะไม่ต้องข้าบอกเลยว่าข้าจะไม่ทำร้ายองค์หญิงชาวมนุษย์ถ้าอย่างนั้นหมายว่าเจ้ายอมสิโรราบแล้วข้าแค่กำลังปกป้องคนคนหนึ่งเท่านั้นเขาไม่ได้ยอมสิโรราบไม่ได้ยอมแพ้ก็แค่พยายามปกป้องนางด้วยวิธีที่ดีสุดเท่าที่จะคิดได้เมื่อไม่ได้ในโลกของเขาเท่านั้นเองจี้อินเหอหลุบตาลงพลางลูบม้าที่กำลังขี่อยู่เงียบเงียบ เพราะอะไรหรือเจ้าเข้าใจไหมว่าเจ้าตัดสินใจอะไรลงไปหรือเปล่าจี้เฉิงอีถามต่อข้าเข้าใจจากนั้นก็ไม่พูดอะไรอีกจี้อินเหอกระตุกบังเหียนม้าบังคับเดินไปข้างหน้าพลางทอดตามมองเส้นทางทอดยาวบนภูเขาตรงมุมปากประดับด้วยรอยยิ้มจางจาง ยามค่ำคืนรถม้าของจูหลิงล้อพังไปล้อหนึ่งแต่ขบวนรถยังไปไม่ถึงจุดพักม้านั้นจำเป็นต้องข้างตั้งค่ายพักแรมบนภูเขา จี้เหอกวาดตามมองสำรวจพื้นที่รอบด้านเส้นทางการเดินทางชัดเจนต่อให้ไปไม่ถึงจุดพักม้าหลินเฮ่าชิงก็น่าจะหาที่นี้พบแต่เพื่อความมั่นใจนางสมควรทิ้งสัญลักษณ์บางอย่างเอาไว้ด้วย รันกำลังใช้ความคิดอยู่ๆฉางอี้เดินมาหยุดอยู่ข้างๆกับเจ้ากำลังมองหาอะไรอยู่จี้เหนือหันไปเหลือบมองเขาแวบหนึ่งไม่มีอะไรพวกเขาตั้งกระโจมเสร็จแล้วหรืออืมไปกันเถอะนางฉางอี้จีเฉิงอี้และจูหลิงต่างก็มีกระโจมของตัวเองกระโจมทั้งสี่ตั้งเรียงกันเป็นแถวหน้ากระดานกระโจมจูหลิงอยู่ด้านซ้ายสุดถัดมากระโจมของจีเฉิงอี้จี้อินเหอคิดอยู่ครู่หนึ่งก็ตัดสินใจเลือกกระโจมอยู่ถัดจากจีเฉิงอี้เช่นนี้ถ้ากระโจมข้างๆมีความเคลื่อนไหวอะไรนางก็รับมือได้ทัน ฉางอี้ย่อมไม่แย่งกับนางเขาเดินมายังกระโจมเหลืออย่างว่าง่ายแต่ขณะกำลังก้าวเข้าไปด้านในจู่ๆอีก็เรียกเขาเอาไว้ฉางอี้อืม จิ้นเหอมองฉางอี้อยู่ๆนางรู้สึกเศร้าขึ้นมาบางทีครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายได้เห็นนางได้เห็นฉางอี้นางช่วยจัดปกเสื้อยับให้เขาเสื้อผ้ายับแล้วขอบคุณฉางอี้ตั้งท่าเดินเข้าไปในกระโจมแต่จี้เหอก็เรียกเขาว่าอีกฉางอี้ หืมฉางอี้หันกลับมามองนางทั้งสองสบตากันเงียบๆท่ามกลางแสงสว่างจองกองไฟในยามค่ำคืนจากนั้นจี้เหอก็ยิ้มวันนี้ข้ารู้สึกว่าข้ามีความสุขและมีอิสระมากเพราะได้ออกจากหุบเขาบัญชาปีศาจหรือก็เป็นส่วนหนึ่งแต่จู่ๆวันนี้ข้าก็ค้นพบว่าคำว่าอิสระไม่ใช่การหนีไปไกลๆแต่หมายถึงการไม่มีความหวาดกลัวอยู่ในหัวใจต่างหากจี้เหอพูดวันนี้ข้าไม่รู้สึกกลัวเลยสักนิดฉางอี้มองใบหน้ายิ้มแย้มของจี้อินเหอจากนั้นมุมปากของเขาก็ยกขึ้นบ้างอืมต่อไปเจ้าก็จะรู้สึกแบบนี้เช่นกัน ใช่ข้าจะรู้สึกแบบนี้จี้อินเหอยกมือขึ้นลูบศีรษะของฉางอี้เจ้าก็เหมือนกันมีอิสระมีความสุขไม่รู้สึกหวาดกลัว จี้เหอเอามือลงฉางอี้มองนางอย่างไม่เข้าใจนะข้าไม่ได้เจ็บตรงไหนเสียหน่อย ลูบหน่อยก็ทำให้แข็งแรงขึ้นได้เช่นกัน จี้อินเหอโบกมือพลางหันกายเดินจากไปหลับฝันดีนะ จี้อินเหอกลับไปที่กระโจมของตัวเองหลังจากประตูทางเข้าปิดลงนางกวาดตามองกระโจมที่ไม่มีใครสักคนพลางสูดลมหายใจลึกในใจพร่ำบอกตัวเองว่าฉางอี้คือเรื่องเล่าที่แสนงดงาม ความงดงามเช่นนี้สมควรดำรงคงอยู่ไปตลอดกาลเรื่องเล่าเรื่องนี้ยังไม่สมควรต้องจบลง จบตอนที่สี่สิบสาม